กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการคุยข่าวเช้ากันต่อนะครับ ทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์เรามีประเด็นข่าว เรื่องของการดูแลสุขภาพมาฝากกันนะครับ กับคุณหมอเอมมี่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดถึงคุณหมอแล้วก็พอเห็นหน้าคุณหมอเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงคำว่าการฝังเข็มอ่าเพราะฉะนั้นก็มีประเด็นมาให้ช่วยขยายความว่าอ่าการฝังเข็มชนิดของเข็มที่ใช้ฝังเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงฝังเจ็บไหมหน้าตาเหมือนเข็มฉีดยาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากให้เล่าให้ฟังครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ พอได้ พอดีว่ามีแบบคำถามเข้ามาเหมือนกันค่ะว่า
อืม
คือเข็มที่ใช้ฝังเข็มเนี่ย เรามีลักษณะแตกต่างกับเข็มที่ใช้ฉีดยาหรือเปล่านะคะ เอ่อ จะบอกว่าแตกต่างกัน โดยปกติแล้วนะคะ เข็มที่ใช้ฉีดยานะคะ เขาจะเป็นคล้ายๆ ถ้าให้จำลองเนาะ จะคล้ายๆกับหลอด จะเป็น เอ่อ กลวงๆค่ะ ข้างในเนี่ยค่ะ เขาจะมีรูเพื่อใส่แบบตัวยาเข้าไป
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางเขาก็จะมีลักษณะที่กว้างกว่า แล้วก็หนากว่า เพราะฉะนั้นเวลาเราจิ้มหรือว่าแทงลงไปเนี่ย ก็จะค่อนข้างเจ็บกว่า แต่กลับกันค่ะ เข็มที่ใช้ในการฝังเข็มค่ะ เราไม่จำเป็นต้องมีตัวยาอะไรเข้าไปข้างใน เขาจะมีลักษณะเป็น เอ่อ คล้ายๆแท่งเหล็กตันๆธรรมดา แล้วก็มีขนาดเล็กมากๆ ถ้าถามว่าเล็กขนาดไหน
อืม
หมอขอตอบว่าเล็กกว่าเข็มฉีดยาประมาณสิบเท่า
เล็กกว่าเข็มเย็บผ้า
เล็กกว่าเข็มเย็บผ้าเล็กกว่าเข็มฉีดยา
โอ้
โดยปกติแล้วอย่างสมมุติว่าเป็นเข็มฉีดยาหรือเจาะเลือดต่างๆทั่วไปเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีขนาดประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วแต่ตำแหน่งหรือปริมาณยาหรือว่า เอ่อ คุณสมบัติที่เขาต้องการทำ
อืม
แล้วแต่ขนาดเลย แต่อย่างเป็นเข็มที่ใช้ฝังเข็มเราจะมีขนาด ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คือมันเล็กมากๆ เล็กแบบไม่ถึงหนึ่งมิล มัน ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แล้วก็เขาก็จะมีลักษณะเป็นตัน ปลายแหลม ไม่มีรูตรงกลาง
อืม
เวลาฝังไปเนี่ย มันจะแหลมมาก แล้วเข็มที่เราใช้นะคะ ทุกๆครั้งจะเป็นเข็มที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เจ็บเลย มันจะมีความคมสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นเข็ม sterile ซึ่งปลอดสาร เพราะเราใช้ครั้งเดียวเราทิ้งเท่านั้น
อืม
การใช้ซ้ำจะทำให้มันเข็มทื่อ แล้วก็จะทำให้อาจจะเจ็บได้ เพราะฉะนั้นเข็มที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเข็มที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง แล้วก็ปลายแหลมมากๆ แล้วก็เล็กกว่าเข็มฉีดยาสิบเท่า เพราะฉะนั้นไม่เจ็บเลยค่ะ
อืม
แล้วก็อีกหลายๆแบบหลายๆคำถามที่แบบถามกันมามากว่า ถ้าเป็นคนไข้ต่างอำเภออะไรอย่างนี้นิดนึงที่เขาไม่เคยฝังเข็ม เขาจะมีคำถามว่าหมอหมอฝังหนีไว้ในร่างกายเลยบอจ้าแบบ คือแบบว่าทิ้งเข็มไว้ในในตัวเลยไหม
แบบฝังเหมือนฝังเหมือนฝังไปเลย
ฝังไปเลยเหมือน เหมือนฝังตะกรุดฝังเข็มอะไรที่เขาคิดรู้สึกว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
รู้สึก เอ่อเวลาฝังแบบยาคุมอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่สามปีสี่ปีคือฝังลงไปในเนื้อเลยนะ
อืม
แล้วก็กลับบ้านเลยไหม แล้วมันจะเป็นอะไรไหมไม่ใช่นะคะ
อืม
ไม่ได้มีความเข้าใจแบบนั้น เพราะว่าการฝังเข็มของเราค่ะ มันไม่ได้ฝังแบบทิ้งไว้ในร่างกายเลย มันจะเป็นใช้เข็มเนี่ยแทงลงไปตามระบบเส้นลมปราณที่เราต้องการ ก็คือคนไข้มีปัญหาตรงไหน หมอก็จะเลือกตำแหน่ง แล้วก็ฝังลงไปตำแหน่งนั้นค่ะ แล้วพอเราฝังไปเสร็จนะคะ เราจะมีการทิ้งเข็มไว้ค่ะ ทิ้งเข็มไว้ประมาณ สามสิบ นาที พอครบเวลาเนี่ยหมอก็จะถอดเข็มออก
อืม
แล้วก็ปกติเลย เราไม่ได้ให้เข็มกลับบ้านค่ะ เข็มไม่ได้อยู่ในร่างกายเรา แล้วก็เวลาที่เราฝังแล้วพอถอดออกนะคะ จะไม่มีเลือด ไม่มีริ้วรอยอะไร ก็คือจะเป็นผิวหนังปกติเลย
อืม
ซึ่งมันจะเป็นการทำงานที่เข็มเนี่ยจะทำงานตามระบบเส้นลมปราณค่ะ ทำให้เลือด ชี่ แล้วก็การไหลเวียนของเลือด ลดการอักเสบต่างๆเนี่ย มันทำงานได้ดีขึ้น โดยที่เราไม่ต้องทิ้งเข็มเข้าไปในร่างกายเลย
อืม อืม ครับ เพราะฉะนั้นการฝังเข็มตามแพทย์แผนจีนเนี่ย ด้วยความที่ว่าเข็มมีขนาดเล็กมากๆเลยเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีเลือดตกยางออก
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
ทีนี้ถามว่าระดับความเจ็บนะ ถ้าไปฉีดยา อ่า คุณหมอหรือพยาบาลก็จะ ก็จะปลอบใจเราบอกว่า อ่ะ เจ็บหน่อยนึงนะ เจ็บเท่ามดกัดอะไรอย่างนี้เนี่ย ทีนี้เปรียบเทียบกันว่าถ้าเป็นลักษณะของการฝังเข็มเพื่อการบำบัดรักษาโรคตามแนวทางแพทย์แผนจีนเนี่ย ระดับความเจ็บเนี่ยประมาณไหนครับ
ถ้าเกิดเขาบอกว่าฉีดยาเจ็บเท่ามดกัดใช่ไหมคะ หมอก็คงบอกว่า เอองั้น เอ่อ ถ้าเกิดฝังเข็มแบบทั่วไปก็เจ็บน้อยกว่ามดกัดละกัน <laughs> แต่ว่าประเด็นของการฝังเข็มเนี่ยมันจะแตกต่างกว่าการฉีดยานิดนึงก็คือ
อืม
การฉีดยาเนี่ยเราจะฉีดแค่ตำแหน่งเดียว อ่า เต็มที่หรือว่าแทงแบบสมมติเจาะเลือดเวลาตรวจสุขภาพใช่ไหมคะ
ครับ
แทงปุ๊บเอาเลือดออกได้ก็คือจบ ถ้าสมมติแทงเราไม่เจอเลือดก็แทงอีกครั้งหนึ่ง เต็มที่ก็ สองถึงสาม ครั้งคนไข้ก็ด่าละค่ะ ด่าพยาบาลละ <laughs> แต่การฝังเข็มเนี่ยมันเจ็บน้อยกว่ามดกัด
อืม
แต่มันหลายตำแหน่งไงอ๋อ
อ๋อ
อันนี้เป็นข้อแตกต่างกัน อย่างสมมติว่าเราเจาะเลือดเราเจาะเล่มเดียวใช่ไหมคะแต่การฝังเข็มเนี่ยเราเจาะตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ ตรงนี้ กว่าจะรักษาหนึ่งโรคอาจจะมี สิบถึงสิบห้า ตำแหน่ง มันก็จะเป็นการแทงเข็ม
อืม
สิบถึงสิบห้า ครั้ง คนไข้หลายๆคนก็อาจจะรู้สึก อุ๊ย มันเจ็บอยู่นะ ใช่แหละ แทงเล่มเดียวมันไม่เจ็บค่ะ แต่ว่าพอเราแบบแทงหลายตำแหน่งเพื่อต้องการบำบัดและรักษาโรคเขาเนี่ย คนไข้อาจจะเริ่มรู้สึกเจ็บ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมันหลายตำแหน่งมากกว่า
ครับ
แต่ถ้าถามว่าการแทงเข็มเล่มเดียวเจ็บไหม ไม่เจ็บเลยค่ะ แทบไม่รู้สึกค่ะ บางตำแหน่งหมอ เอ่อ แทงเข็มหรือว่าฝังเข็มลงไป คนไข้ไม่รู้สึกเลยนะคะ
อืม
ก็คือหมอฝังเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพอแทงลงไปเนี่ย มันจะมี point หลักที่เราจะเรียกกันว่าเต๋อชีพ ซึ่งเป็นคำสำคัญของแพทย์แผนจีนเลย คือ ถ้าเราแทงเข็มลงไปเนี่ย ถ้าต้องการให้ได้ผลการรักษาที่ดี มันจะต้องมีอาการเต๋อชี่ ซึ่งอาการเต๋อชี่คืออะไร อาการเต๋อชี่คือตื้อๆ หนักๆ หน่วงๆ ตึงๆ ณ ตำแหน่งนั้น เวลาที่เราไปฝังเข็ม
อืม
สมมุติว่าเราแทงลงไปนะคะ แล้วคนไข้ไม่รู้สึกอะไรเลย มันก็เหมือนเราไม่ได้ไปรักษาเขาค่ะ แต่ถ้าต้องการให้ได้รู้สึกดี พอแทงลงไปเนี่ย คนไข้หลายๆท่านอาจจะรู้สึกวิ่งแป๊บ เหมือนไฟช็อต
อืม
บางคนนะคะ อย่างจะมีจุด ที่หมอแบบเจอบ่อยๆ แล้วแบบมันรู้สึกเต๋อชี่แรงก็คือสะโพกหมอจะมีจุดหนึ่งที่อยู่ที่สะโพก ถ้าโดนจุดที่ทำให้เขาได้ผลการรักษาที่ดี หลายๆ คนอาจจะรู้สึกวิ่งร้าวไปปลายเท้าเลย โดยเข็มแค่เล่มเดียว
อืม
แล้วแทงที่สะโพกเนี่ยปุ๊บมันจะวิ่งร้าวไปปลายเท้าได้เลย ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นจุดที่ดีมาก เป็นจุดตามเส้นลมปราณที่เขาจะรักษาตั้งแต่สะโพกร้าวไปขาเลย การแทงเข็มไม่เจ็บ แต่คนไข้อ่ะจะรู้สึกกลัวอาการเต๋อชี่หรืออาการที่รู้สึกวิ่งแป๊บๆเหมือนไฟช็อต
อืม
หลายๆคนค่ะ เขาจะรู้สึกอุ้ยเหมือนโดนไฟช็อต ทั้งๆที่มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากเลยค่ะ เพราะว่าหมอไม่ได้มีไฟฟ้า หรือไม่ได้มีตัวยาอะไรเลย แต่จุดนั้นค่ะสามารถทำให้เขารู้สึกแบบนี้ได้ ซึ่งมันเป็นผลการรักษาของการฝังเข็มจริงๆ มันเป็นอะไรที่แบบอัศจรรย์แล้วก็ <laughs> รู้สึกพิสูจน์ได้เลยค่ะว่ามันเอ้ยมันวิ่งร้าวไปเลยโดยที่ไม่มีตัวยาแล้วมันก็แปลกมากใช่ค่ะ
อืมครับ ทีนี้ในความรู้สึกของคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการฝังเข็มมาก่อน คนไข้หลายคนอาจจะ อาจจะกังวลไปล่วงหน้าเนี่ยว่า เออ ฝังเข็มนี่เหมือน เหมือนที่หมอยกตัวอย่างว่า ฝังเข้าไปในเนื้อเลยหรือเปล่า ฝังกลับบ้านเลยไหม อย่างเงี้ย เอาเข็มกลับบ้านด้วย อีกอันหนึ่งก็คือเวลาฝังนี่ฝังลึกไหม แล้วเวลาฝังเนี่ย มอง มองได้หรือเปล่า เพราะตอนฉีดยาเราไม่อยากมองเลย มองแล้วมันเจ็บอย่างเงี้ย <laughs> และพอฝังลงไปแล้ว มันจะมีอาการข้างเคียงอย่างที่ว่า ไม่ใช่อาการข้างเคียง เป็นความรู้สึกเหมือนกับโดนไฟช็อตแป๊บๆนิดนึง
ใช่ค่ะ
หรือว่ามีอาการตึงๆหน่วงๆหน่อยนึงเนี่ย ปัญหาของคนเราเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่มีสิ่งแปลกปลอม แม้แต่มดกัดยุงกัดอย่างนี้แหละ เราก็อยากตีอยากเกาอยากปัดออกแล้ว
ค่ะ
เวลาถ้ามาฝังเข็มเนี่ยจะเป็นปัญหาต่อคนไข้ด้วยหรือเปล่าครับ
ก็คือจริงๆแล้วการฝังเข็มเนี่ยเวลาฝังไปเนี่ยคนไข้ขยับตัวได้เล็กน้อยแต่พอเข็มลงไปแล้วนะคะถ้าเราขยับเราอาจจะรู้สึกตื้อตึงแล้วก็แป๊บขึ้นมาอีกถ้าดีที่สุดก็ควรอยู่นิ่งๆค่ะไม่ไม่ควรขยับอะไรมากมายนะเพราะว่าถ้าขยับก็อาจจะทำให้แบบรู้สึกเจ็บได้
อืม
แต่การกังวลว่าแบบฝังเข็มเราจะปลอดภัยไหมหมอบอกเลยว่าปลอดภัยมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะเรามีใบประกอบแล้วค่ะคือถ้าทำกับคุณหมอที่มีใบประกอบชัดเจนปลอดภัยแน่นอนค่ะไม่ใช่แค่หมอที่การันตีเนาะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขของไทยและต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกหรือว่าเป็นพวก เอฟ ดี เอ อะไรต่างๆที่เป็นของต่างประเทศทุกอย่างเลยค่ะ ดับเบิลยู เอช โอ ก็ระบุว่าการฝังเข็มปลอดภัยแล้วก็ได้ผลดีสมเหตุสมผลกับการรักษาไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อรังหรือโรคฉับพลันฝังเข็มสามารถรักษาได้หมดเพียงแต่เราต้องดูค่ะในสถานที่ที่สะอาด
อืม อืม
แล้วก็คนที่เป็นหมอจริงๆเดี๋ยวนี้ค่ะการฝังเข็มมันเป็นหัตถการที่ดีมากๆหลายๆคนเนี่ยไปจำมาแล้วก็มาทำเองซึ่งอันตรายมากๆเลยค่ะมันจะมีบางตำแหน่งนะคะที่แบบฝังแล้วทำให้เราแบบอาจจะเสียชีวิตได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกค่ะ
อืม
เลือกคลินิกแล้วก็เลือกคุณหมอนิดนึง เป็นห่วงท่านผู้ชมทุกคนไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ ควรจะเลือกคุณหมอที่มีใบประกอบแล้วเรียนมาจริงๆ อย่างอย่างหมอค่ะ หมอเรียนมา หก ปีเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่ไปแอบดูมาแล้วมาทำเองอ่ะ อันตรายกับคนไข้มากๆเลยค่ะ ยิ่งจังหวัดขอนแก่นค่ะ มีเลยค่ะ มีแบบไปทำตามบ้านใส่ชุดขาวก่อนทำต้องไหว้ครูก่อนอย่างเงี้ย
อืม
คืออยากให้ท่านผู้ชมกลัวนิดนึงค่ะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเพื่อนทำดีเราก็จะหายเหมือนกัน บางครั้งความ อุบัติเหตุมันอาจจะเกิดกับเรา แล้วเราจะทำให้เราเสียใจไปทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นระวังนิดนึง
อืม
แล้วก็สะอาดค่ะ แล้วเท่าที่รู้มาคนนั้นเขาใช้เข็มเก่าด้วยค่ะ
อา
ใช่ ซึ่งแบบอันนี้เป็นผลที่แบบในโรงพยาบาลก็มีแจ้งมานะคะ แต่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมยังจับไม่ได้ แล้วระบาดมากในจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะ
ระบาดมากหมายความว่ามีมากกว่าหนึ่งเคส
เอ่อเขาทำแบบมีคนไปทำกับเขาเยอะมากๆใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อ
แล้วเขาไม่ได้จบอะไรเลยอืม
อาอันนี้แหละอันตรายเพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดปัญหาตามหลังมาเนี่ยคือกฎหมายก็ไม่ได้ไม่
และไม่ได้ไม่ได้คุ้มครองคนไข้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้คุ้มครองคนไข้เหมือนกับกรณีที่แพทย์ที่มี
ใบประกอบเป็นคนทำใช่ค่ะ
ใบประกอบ อา ครับอ่ะเพราะฉะนั้นส่งท้ายวันนี้
ระวังนิดหนึ่ง
ครับส่งท้ายวันนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังอยากขอคำปรึกษาเพิ่มเติมส่งข้อมูลส่งคำถามเข้ามาใน inbox ได้เลยหรือว่า
ใช่ค่ะ เข้ามาพบหมอได้เลยที่เพียวอีคลินิกใช่
อ่า หรือว่าเข้ามาหาหมอ
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติอยากฝังเข็มจริงๆ
<laughs> ครับ
แนะนำให้ทำกับหมอค่ะ หรือว่ามาทำที่หมอก็ได้นะคะ ที่เพียวอีคลินิกได้เลยค่ะ เราสามารถเข้ามาพบกันได้ทุกวันเลยค่ะ
ครับ ครับเอาละวันนี้หมดเวลาของคุยข่าวเช้าแล้วนะครับเดี๋ยววันพุธเราจะกลับมาคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจกันต่อนะครับเรื่องของการดูแลสุขภาพตามแนวทางศาสตร์แพทย์แผนจีนกับคุณหมออิมมี่นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ